เดิมเนี่ยสุราษฎร์ธานีก็เป็นจังหวัดเล็กๆ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทุกคนเขาก็จะมีอาชีพตามภูมิภาคภาคใต้ แต่งานหัตถกรรมเนี่ยมันก็ต้องยอมรับว่ามันหายากเหลือเกิน แต่เราก็โชคดีค่ะ เราก็มีกลุ่มแม่บ้านชัยยาเนี่ยที่มีชื่อเสียงเรื่องผ้าฝ้ายผ้าไหมอะไรต่างๆเนี่ยมาตั้งเป็นร้อยปีละ แล้วก็มีกลุ่มแม่บ้านเราเนี่ยที่สนใจงานหัตถกรรม เราก็เลือกชิ้นงานเป็นกระเป๋าแล้วกัน พี่ก็ใช้คอนเซปต์ของสีเอาเป็นหลักก่อนเลย สีฟ้าของเราเนี่ยก็จะเป็นสีของทะเล สีของท้องฟ้า ที่สวยงามในหน้าร้อน ทรายเราก็จะไล่สีน้ำตาลจากเข้มถึงอ่อน สีเขียวตัวแทนของป่าเขาลำเนาไพรของจังหวัดเรา ก็ส่วนใหญ่ก็จะโฟกัสเรื่องสีเป็นหลักของขวัญดาว ในทางคู่ขนานเราก็ต้องหา save cost ก่อน อย่างกระเป๋าปักเราอาจจะไม่ต้องไปสั่งทางหาดใหญ่มาละ เดี๋ยวเราจะเริ่มดูของเรานี่แหละ 19 อำเภอเนี่ยเรามีอะไรบ้าง ส่วนเรื่องของไหม เรามีร้านผ้าไหมที่เขาทอไหมกันอยู่แล้วเนี่ย จะไปเอาความรู้ตรงนั้นหรือ ร่วมกันพัฒนาอะไรได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ อย่างน้อยก็เป็นวัตถุดิบในพื้นที่ที่แสดงถึงความเป็นสุราษฎร์ธานีของเราพี่ว่าน่า จะดีนะคะ เป็นเรื่องที่ดี